มาจ้า ใครรู้บ้างเมนูนี้ ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ มันคืออะไร หวานๆ เปรี้ยวๆ หอมๆ หอมๆ กินกับข้าวเหนียว
บายบาย
นี่ โอ้ มีเนื้อด้วยนะ ต้องเอาคำใหญ่ๆ เอาอีกเข้า
<laughs> ใหญ่พอบ่ เดี๋ยวคำใหญ่ด้วยกัน
มะขามกวน กับข้าวเหนียว เบิ่งเอาใส่นี่ก่อน ปั้นข้าวใหญ่กัน เบิดเลยนะ 10 บาทนี่นะ ถุงละ 10 บาท ญาติกัน นี่ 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 เห็นบ่ แซ่บเด้ หวานหวาน ลองคอดิดิ
เนื้อมะพร้าว
เป็นเนื้อมะพร้าว
โอ้
เอิ้นหยังก็มะขามเชื่อม ทางอันชัยภูมิเอิ้นมะขามเชื่อม อยู่นี่เอิ้นมะขามกวน เป็นเนื้อมะพร้าว มีเนื้อมะพร้าวขูด หวาน เปรี้ยว
แซ่บ
มันกับข้าวเหนียวอร่อยมาก นั่นคือบ่เป็นปั้นนะนั่น บ่ายมะขามกวน เหี่ยซ้ำ
บ่ได้กินซ้ำ
เนาะ เนื้อ แซ่บๆค่ะ ลองเบิ่ง อยู่กับยายหลาย กินแต่ข้าวกับมะขามกวน ยายมักเฮ็ดเลย เฮ็ดไว้ บ่มีกับข้าวก็มากินอันนี้แหละ แล่นเล่นมาเมื่อยๆก็มากินนี่แหละ บ๊ายบาย อร่อยมากเลย